สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เจอกันอีกแล้ววันนี้เด็กชายอานนท์จะพาไปไหนคูกินเบียร์อร่อยดีอือร่อยดีอร่อยอร่อยดีดีครับครับอืวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปทานอาหารที่ร้านอร่อยดีกันนะคะเป็นร้านอาหารไทยที่ขึ้นชื่อมากๆเลยแถวนี้นะคะ อร่อยดีอโนนยังไม่เคยไปร้านอร่อยดีนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองชิมอาหารส้มตำแล้วก็อาหารรสจัดที่ร้านอร่อยดีกันนะคะน้ำลายไหลไปกันคะ่ะท่านผู้ชมวันนี้อากาศดีคะ่ะวันนี้อากาศไม่ไม่หนาวมาก Deep the shadows the in I it's know hard pull one foot in front of the other

ขะลิเด้อจ้ะอร่อยกินกับส้มตำมมาแล้วค่ะส้มตํายำทะเลค่ะอานนท์สู้ไหวไหมรอ sticky rice come s t i c ก y rice c o อมเผ็ดไหมชาบ

ให้อนนท์กินคนเดียวเลยค่ะปุ๊กน่าจะทนไม่ไหวกับความเผ็ดนี้กินเลยเบบี้กินเลยอ ไหมคุ้นเป็นเสมฮะแต่ช่วเปซะเสมไม่ได้นะโอ้โหบุลลี่เหรอบอกว่าส้มตำอันนี้อร่อยกว่าส้มตำที่ปุ๊กทำอีกอคุ้มมาดีครับเออเฮียแครปอยู่เนาะแครปครับเอาแบบเนทด้านแอปนี่เนาะ

โอ้โหดมุสี่เอ็นมิดดิสแอนนนนเกินไปแล้วนะเกินไปแล้วไปอยู่เมืองไทยได้เขาบอกอุ้ยนี่มันร้านอาหารนะเธอให้เกียรติท่านผู้ชมด้วย 嗯。嗯、mm，hmm. okay.

Ja. Wie? Peck Half Hafen dann. Ich weiß nicht, wie isst man den? Ja, er isst einfach. Wie? Komplett? Put, yeah, in den Mund, Haf, Haf. Teig. In den Mund, Haf. Ja. Ich hab noch nicht gegessen. Wo oh, isst man, Baby? Ja, essen. Wie? Oh, tschüp tschüp. Mm. Ui. <laughs> oh. Ja, gleich das. Ist das ein Tramp, 都发哈斯米去。 Yeah, it's right, it's right, it's right. Mm -hmm. Sort. <coughs> Wait. <laughs> ต่อไม่รอแล้วจ้าอนางชอบมากเลยเมนูนี้ส้มตาปลาร้านะคะกับข้าวเหนียวใช้ช้อนมันไม่สาสใจมันไม่อร่อยนะคะต้องใช้มือแบบนี้เลยคะ่ะท่านผู้ชมโตอะขอ้างๆอย่าว,ว่ากันนะฉันชอบแบบนี้ฉันสะดวกแบบนี้จ้าอร่อยหรือไม่สังเกตดูที่จานนี้นะคะหมดเกลี้ยงเลยค่ะท่านผู้ชม,มส้มตำก็กินคนเดียวเลยอน,นุอเกลี้ยงเลยค่ะ เผ็ดมากค่ะส้มตำจาน <c oughs> ไม่ต้องถามนะคะ <c oughs> ว่าอร่อยไหมนะคะแม้กระทั่งน้ํายําและผักที่หลงเหลืออยู่ในจานนะคะอานนท์ก็ไม่ยอมทิ้งนะคะท่านผู้ชมก็จะเหลือกินกับข้าวเหนียวนะคะนางบอกว่าอร่อยมากกับการกินข้าวเหนียวกับน้ํายําและผักรวมๆกันนะคะ <c oughs> เป็นฝรั่งที่กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้ <c oughs> เลี้ยงง่ายสบายมากเลยคะ่ะ <c oughs> ท่านผู้ชม คนคะนี่คือต้มยำนะคะดูมูสพอเยียนสุดแรกบี่ยงสุดสุดสุส ดูสิคะทุกคน ุคนค้านี่คือขนมอะไรคะเนี่ยน่ากินมากเลยคะ่ะแล้วก็นี่คะ่ะของหวานคะ่ะไปฝากเด็กๆนะคะแล้วก็สั่งอาหารไปของหวานน่ากินมากเลยคะ่ะเนี่ยแล้วก็มีน้ำพริกตาแดงคะ่ะน้ำพริกตาแดงแล้วก็มีปลาบองค่ะทุกคนปลาบองน่ากินมากเลยแล้วก็นี่คะ่ะมีกรอบ แล้วก็นี้ก็เป็นหนังไก่อ,อนนนนะคะติดใจชายเย็นนะคะสั่งไปสองแก้วแล้วค่ะและ้วน,นี้ก็คือกลับบ้านนะคะท่านผู้ชมเพราะว่านานๆจะมาทีนะคะกูก็จะสั่งไปกินเอาไว้เก็บในตู้เย็นที่บ้านนะคะนี่ค่ะทุกคนวันนี้อานนจ่ายหนักนะคะเพราะว่าเหมาทั้งร้านเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเป็นแคปหมูนะคะทุกคนเอาไปฝากเด็กๆค่ะ นี่ทั้งแคบหมูทั้งแคบไก่ <c oughs> นี่นะคะท่านผู้ชมทั้งหมด1 5ึไ, 1> 1> ได้มาแล้วไปปะคอม <c oughs> <c oughs> พี่ที่ร้านเขาบอกว่าเธอจะเอาโต๊ะเอาไอ้เก้าอี้ไปด้วยไหมเหมาทั้งร้านเลยค่ะ <c oughs> ขนมหวานกี่อ,อนันเอากลับไปให้หมดถนน ออ,อนี่นะคะทุกคนนี่คือร้านอร่อยดี Thai ออริจินอลไทยคูเชอร์อยู่ที่อ่อยู่ที่ฝั่งเขตวิสบาเดนนะคะใครที่อยากมาก็มาชิมได้นะคะอร่อยมากเลยค่ะตรงนี้โอ้ทุกคนอร่อยมากค่ะอร่อยไหมอานนท์อร่อยครับสักสสิิอร่อยครับอ อะไรครับอานอนท์บอกว่าจะมาทุกเดือนเลยจะมาทุกเดือนเดือนละครั้งนะคะร้านอาหารนี้เพราะว่าถูกใจมากเลยเพราะว่าส้มตำอร่อยแล้วก็ทุกเมนูอร่อยหมดเลยแถมยังหอบกลับบ้านอีกนะคะเนี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรากําลังเดินทางกลับบ้านนะคะหลังจากที่เราไปทานอาหารมานะคะก็ช่วงนี้นะคะดอกไม้กําลังต้นไม้กําลังผลิบานเลยค่ะ อลาเบียนฟิชนว่าฉันจะ <laughs> กินอีกบรับเลยกรอบไหมเป็นทับทิมกรอบอืม <laughs> อจ,จอมจอมอซูปอเอร์เบียน <มา S 1> ทับทิมกรอบไอซูสิสไข่ Achso, du küsst ihn in den Toolschrank. Du doch nicht, das ist unsere. Nein, so ne? Was ist das? Nein, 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 sieh da. Muss ich wieder aufnehmen. Mhm. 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 Mhm ชิมเอาเบียนไม่ต็ม p l a ัวเราโอนเด็ด plate อ,อือ่อร่อยไหมรู้เปล่ามันคืออชื่อว่าอะไรขนมมันเคยกินด้วยซ้ำไม่เคยกินด้วยซ้ําอือแม่ก็ลืมไปว่าชื่อขนมอะไรขนมเจี๊ยบเะไม่ใช่ขนมจีบขนม <laughs> นี่มันเป็นอทำมาจากใบเตยโอ้ <laughs> รู้ว่าดาลอนเนี่ยชอบกินอะไรแบบอีสานอีสานชอบกินแบบปลาส้มปลาทอดปลาส้มทอดหรือเนี้ยเอากระดูกใส่นี้หรอกเนี่ยของแท้ค่ะท่านผู้ชมแต่ตาเล็กข้ากินไปงกลางเลยไหมตาเล็กกินทั้งก้างเรากินก้างด้วยไม่ได้เดี๋ยวก้างมันติดคอ<ล>ก้างอ่อนก้างอ่อนอ้อ ตอนนั้นจำได้ไหมดัลลอนชอบกินปลาทูเค็มแล้วก็คุกกับข้าวร้อนๆชอบกินมากพัตธิกินไปแล้วนะคะพัตธิกินกับไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมะพานนั่นยงมีอยู่อ๋นนีอยากเลยแซ่บเบอร์แซ่บไน้ำยาใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม วัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะตอนนี้เวลา6โมงเช้าแล้วนะคะแม่ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งมาปลุกแพทริกลูกชายคนโตนะคะตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มากินข้าวเช้ากับแม่นะคะแม่ก็ทำเป็นข้าวสาลีใส่นมนะคะแล้วก็มีผลไม้แอปเปิ้ลมีสตรอเบอร์อรี่นะคะแพทริกก็กินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนนะคะส่วนดารอนตอนนี้ยังไม่ตื่นนะคะดารอนสามารถนอนต่อได้อีกครึ่งชั่วโมงนะคะแม่ก็จะปลุกแล้วตอน กาศสดชื่นค่ะเด็กชายดารอนมีโปรเจกต์วันนี้ไประบายสีเพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะเข้าหน้าเรอฤอดูใบไม้ผลิแล้วใบไม้ก็จะสีสันสวยงามค่ะตอนนี้เขียวชะอุ่มอากาศสดชื่นไหมวันนี้หนาวไหมแล้ดูอะไรติดเนี่ยล้างหน้าแบบไหนให้ติดหน้าเนี่ยดูสดดคิความรอความรล่อหาย กินไข่อะดิเมื่อกี้นะ่ะกินไข่ต้ม,อมโอเคท่านผู้ชมคะโรงเรียนอยู่ข้างบนนี้เหมือนเดิมเลยดารอนก็ต้อง<ม>เดินไปโรงเรียน,ไ,นไม่มีแล้วสะอาดสะอา้านเอาไข่กินไข่กินไข่ต้มกับน้าพริกอ่าคลุกกันกับน้ําพริกอะไรนะน้ําพริกตาแดงค่ะท่านผู้ชมต้นเขียวมันเขียวเกินมันมันไม่เขียวเขียว <laughs> ฉีแดงน้าพริกตาแดงกับไข่ต้มแล้วก็อะไรนะ ปลาเคม็มคุกข้าวโอ้โหอยางมันกินหมดจานหนึ่งเต็มเเลยชอบมากโอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวส่งดารอนไปงเรียนก่อนนะคะสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนลูกตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีโอเคจูสไปแล้วท่านผู้ชมไปเลย <c oughs> ไปเลย